สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะอ่ามันเท่ากับกลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะ ก่อนอื่นแอดสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิงเราฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดกสิภาพเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาสรุปผลค่ะพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนาสูตรตารางพารวยเนาะค่ะเนาะสูตรตารางพารวยงวดวันที่ สามสิบ ค่ะพี่น้องจ๋าเฮากลับมาเบิ่งกันว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาลุดๆเนาะจ้ะเนาะอ่ะสำหรับสูตรตารางพารวยค่ะงวดวันที่ สามสิบ ค่ะสายวิ่งรูดแอดให้ที่สองห้าหก สองห้าหกคือสายวิ่งรูดเนาะเรามาดูผลค่ะแปดศูนย์ศูนย์เก้าสองสี่ แปดศูนย์ศูนย์เก้าสองสี่เนาะจะเป็นผลงวดวันที่สามสิบอ่ะเรามาดูเลขตารางค่ะแปดมาเนาะแปดมาศูนย์ศูนย์ค่ะเก้าเนาะสองค่ะแล้วก็สี่เลขตารางแอดแตกหกตัวเลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแปดศูนย์ศูนย์เก้าสองสี่อ่าเรามาดูสามตัวตรงโต๊ดสามตัวตรงโต๊ดจะเป็นเก้าสองสี่พี่น้องจ๋าแนวทางของแอดคือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันพี่น้องจ๋าเก้าสองสี่เต็มเต็มเนาะมาตัวสุดท้ายเก้าสองสี่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเฮกันไปสามตัวตรงค่ะอ่าเรามาดูสองตัวบนสองสี่สี่สอง สองสี่สี่สองนี่มาชุดเต็มนะพี่น้องจ๋าเนาะมาชุดเต็มชุดเต็มก็คือให้เอาสายวิ่งรูดไม่ว่าจะเป็นสองหาหกมาจับคู่กับชุดจับวินที่แอดให้ไปก็จะได้สองหกสองแปดสองศูนย์สองสองแล้วก็สองสี่เนาะพี่น้องจ๋าเนาะวิ่งรูดมาสายเจาะมาสองสี่สี่สองได้เฮกันไปเนาะค่ะอ่ะสองตัวล่างจะมีศูนย์แปดกับอ่าแปดศูนย์กับศูนย์เก้าศูนย์เก้าจับวินมาเนาะวิ่งรูดมาจับวินมาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับศูนย์เก้าเก้าศูนย์มาชุดเต็มของแอดเช่นกันเนาะค่ะเนาะมาชุดเต็มเช่นกันอ่าวิ่งรูดมาจับวินมาเนาะค่ะแต่ว่าแปดศูนย์รุดไปค่ะพี่น้องจ๋าอ่ะสรุปเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางตารางพารวยของแอดสายเนาะค่ะก็มาตามสูตรที่แอดคำนวณเลยเนาะตารางพารวยแตกหกตัวค่ะ สายจอแตกสามตัวตรงค่ะเก้าสองสี่แล้วก็สองตัวบนล่างเนาะสองตัวบนล่างจะมาจับวินค่ะวิ่งรูดสองมาเก้ามาจับวินมาที่สองสี่กับเก้าศูนย์ค่ะ แอดก็ขอแสดงความดีใจนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่ะตามต่อค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เลขตารางค่ะหนึ่ง สี่ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็สาม หนึ่งสี่ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สามเนาะ สายวิ่งรูด หนึ่ง สี่ ห้า อันนี้จะเป็นวิ่งรูดเด้อ หรือว่าตัวเด่น จับวินค่ะ ห้าเจ็ด เก้าหนึ่งสามอันนี้จะเป็นจับวิน จับวินหรือว่าชุดเต็มเนาะ อ่าวิ่งรูดจะเป็นหนึ่งสี่ห้าจับวินจะเป็นห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม สองตัวบนล่างแอดจะคัดให้หลักละสองแนวทางเนาะหลักหนึ่งสองสี่สองแล้วก็ห้าสองเนาะ อ่า แอดให้ที่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าห้า แล้วก็ห้าเจ็ด อันนี้จะเป็นแนวทางสองตัวบนล่างค่ะอ่าเรามาดูสามตัวตรงโต๊ดเนาะแอดให้ที่ เก้าหนึ่งสาม หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่เจ็ดเก้า สี่หนึ่งสาม ชุดที่สองห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ด เก้า สี่เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ สามห้าเจ็ด อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะอย่าลืมไปกลับแล้วก็แนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าเนาะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันพี่น้องจ๋าอย่าลืม อ่ะเอามาเบิ่งมางวดนี้แอดจะมักตัวใดเนาะ งวดนี้แอดมักหาพี่น้องจ๋าแอดขออนุญาตมักหาแต้มสีที่หาเนาะ หนึ่งห้าสี่ห้าแล้วก็ห้าห้าเนาะคือตัวที่แอดชอบ อืม ถามมาค่อยตามแอดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะบ่มักบ่ชอบเลือดผ่านเนาะค่ะ อย่าลืมหกกับเก้าเด้อพี่น้องจ๋าเด้ออย่าลืมหกกับเก้าเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาก็มาเป็นตัวกลับหัวเนาะค่ะเนาะมาตรงๆพร้อมพี่น้องจ๋าเก้าสองสี่เนาะงวดนี้ก็ขอให้มาอีกรอบเนาะพี่น้องจ๋างวดนี้ก็ขอให้มาอีกรอบเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ อ่าแอดก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆเนาะพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ